ตรงนี้บ้านใครอะคะ
บ้าน
อ๋อบ้านคุณเหรอ
แรกของเราอยู่นี่แล้วก็เป็นบ้านที่ถ่ายละครทุกเรื่องบ้านหินอ่อนที่แบบอยู่ในตำนานที่แบบอยู่ในละครกันตนาทุกเรื่องเลยข้างหลังบ้านที่เป็นหลังโรงถ่าย
ใช่
อืม
เนี้ยก็จะเป็นสวนผลไม้ ของคุณย่า
อ่า
เป็นหลังสวนนู้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราขับไปเราก็จะเจอสนามฟุตบอลที่
ครับ
หลานๆเอาไว้เล่นกัน ตอนเช้าๆคุณย่าก็จะมาเดินเล่นตรงสนามนี้
อืมโหคุณ
นี่
นี่อันนี้คือหน้าบ้าน
ใช่ใช่
หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นฉากในละครเยอะเลยอ่ะ
เรา ถูกเลย
โลโก้นี่มีความหมายไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วนึกว่าจะมาสถานทูตอเมริกา
ก็นก
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่จริงๆ
ลองเลย
inspiration ก็มาจากทำนองนั้นเพราะว่า
ใช่ไหม
อินซีแล้วก็ถือสารถือมีข้างบนมีกล้อง
เออสื่อสาร มีกล้อง
กล้อง
ก็คือ
มีกล้องมีทุกอย่าง
สายตาอันยาวไกลสายตาอันแบบเหมือนพญาเหยี่ยวอะไร
อ่ามา
เต้พาไป
ไปเ
ขอ
ดูทางเข้าบ้าน
ข้าบ้านเลยครับ
อนุญาต
เชิญ
ดีกว่า
ทางเข้าบ้านเลย
เลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นฉากในละครเป็นร้อยๆเรื่องเลยนะ
รถคันนี้ก็นานมาก
ถูกป่ะ
รถคันนี้ก็รถประจำตำแหน่งสมัยกลับมาจากเมืองนอกใหม่
แล้ว
ใช้ส่งรับส่งที่โรงเรียนเหรอ
รับส่ง
ๆสมัยลงไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
โอ้ยเจ๋ง
จริตมานะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวก็ไปจุฬาเบา
เออ
ฮะ
ๆเสร็จแล้วก็รถก็
เบา
เบา
ติดอยู่บนขื่อก็เพราะว่าไปไม่ได้
ไปไม่ได้
อ๋อใช่ใช่มันยาวไงแล้วก็บ้านเรามันก็จะมีไอ้พวก
รถมันยาว แล้ว ก็ไปไม่ได้แล้วก็
อันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ได้ครับใช้ได้ใช่
เหรอ
หลังนี้ตอนนี้อยู่กับใครบ้างคุณเต้
คุณย่าแล้วก็คุณพ่อจริงๆทุกคนก็ไม่อยู่ก็มีห้องอยู่ที่นี่เพื่อที่เหมือนเป็น Family Home
อ่า
อืม
แล้วก็กลับมาบ้านสวนก็มาที่นี่ได้เหมือนแบบ
อ่า
บ้านในเมืองก็ มีอะไรเงี้ย
ก็ใครจะอยู่ก็อยู่
เพราะว่าล่าสุดยังเห็น
ใครจะอยู่ก็
อ่ะ
มีพี่ตุ๊กตาทำคลิปกลับมาที่บ้านมีทานอาหารกันประจำอาทิตย์หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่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 ทุกคนก็จะมารวมตัวเพราะคุณย่าคือศูนย์รวมจิตใจของพวกเราอยู่แล้ว
อืมอืม
อย่างนั้นเข้าบ้านไง
เข้าบ้าน
มาเข้าบ้านกันดีกว่า
เอออยากเข้าบ้าน
เข้าบ้านจะได้ไม่ก็ลูกครอบครัวมีเราเป็นเบบีอยู่นี่จำไม่ได้
ไหนไหนไหนคุณอยู่ไหน
นั่นไง
นี่ไง
อ๋อเออใช่ใช่
เบบีอยู่จะมีเบบีกว่าอยู่นี่
โธ
ไม่อยากโชว์อันนั้นเขิน
่
โอ้เด็กมาก
เป็นรูปเด็กๆตอนเด็กๆตอนนี้ถ่ายนี่ยังมีแค่3เจน
เออ
ฮะ
ตอนนี้มีเจนที่4ละ
เจน
อ๋อมี
มี
ที่อ๋อ
หลาน
หลาน
เป็น
ต้องรวม
แล้ว
เหลน
กัน
อีก
เป็นลุงเต้แล้วทุกคนห้ามเรียกลุง
อีกต้องเป็นลุงแล้วลุงเต้
เออ
นะ บอกเรียกได้อย่างเดียวเรียก Uncle เต้ได้ไม่เป็นไรไ
เออ
อ่
เออ
ม่โดนแต่เรียก
า
เคยนับไหมรวมๆเนี่ยครอบครัวเราเนี่ยประมาณกี่ท่าน
ลุงไม่ได้
ถึงรุ่นหลานเลย
ก็แฟนสาวก็สามจะมีแบบ 30ได้ใช่เพราะรุ่นเต้ก็13คนแล้วรุ่นคุณ
30-40ได้ไหม
อืม
พ่อก็20-30คนได้ใช่
ตีท้ายครัว